สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เรามาเจอกันตรงนี้ครับ เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะทางเพจของ สาม plus News ครับ เจอกันได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook เราเริ่มกันที่เรื่องของพรีเมียร์ลีกนะครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลาย ๆ ท่านได้ติดตามเลยนะครับ วันเสาร์แมนซิตี้ลงเล่นก่อนเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง เมื่อวานนี้อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงครับก็ต้องเจอความกดดันเรียกว่า สอง สัปดาห์ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า หนึ่ง สัปดาห์ก่อนหน้านั้นแมนซิตี้เล่นก่อนบุกไปถล่มเซาแธมป์ตันก่อน สี่หนึ่ง อาร์เซนอลสะดุดเสมอลิเวอร์พูล สองสอง เมื่อวานนี้อาร์เซนอลสะดุดแบบเดิมเลยครับ ออกนำคู่แข่งก่อนคือบุกไปเยือนเวสต์แฮมเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นำห่าง สองศูนย์ สิบ นาทีแรก สุดท้ายไม่ชนะเสมอในสกอร์ที่พวกเขาเสมอลิเวอร์พูลก็คือ สองสอง เท่ากับว่า สอง นัดหลังสุดอาร์เซนอลทำแต้มหายไป สี่ แต้ม แล้วก็ทำให้โอกาสที่แมนซิตี้จะแซงอาร์เซนอลเข้าไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นอีกแล้วครับ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นสำคัญในแนวรับและก็แนวรุก แต่เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นว่าผนึกกำลังกันได้ ผลออกมาอย่างดีเยี่ยม พวกเขาบุกไปชนะฟอเรสต์ได้ สองศูนย์ เท่ากับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีก สาม นัดหลังสุดชนะมารวดแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับ เราดูเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมก่อนครับ หลังจากจบเกมแล้วก็พลาด สาม คะแนนเต็มเหลือเพียงแค่แต้มเดียวที่อาร์เซนอลได้ ไป
Yesterday we made a, a huge mistake
มิเกลเต ต้าครับเจ้านายใหญ่ของทีมเป็นใหญ่ บอกว่ามันน่าผิดหวังมาก
to stop playing with the same purpose to
ครับเขาบอกว่า ทีมของเขาออก
score the third and the fourth one, and just think that uh,
สตาร์ทได้อย่างยอด เยี่ยมแล้วก็คุมเกมไว้ได้ แล้วทั้งหมด
we can play them around them and, and maintain that result and, uh,
จากนั้นทีมของ เขาก็เสียความมุ่งมั่นไป เอง ก่อนจะมาให้ความ หวังกับเวสต์แฮมด้วยการได้
and just looked too easy. And on that moment we give them hope and credit to West Ham because they took it.
ลูกจุดโทษก็ เป็นประตู ที่เวสต์แฮม ตีไข่แตกไปได้ก่อนในครึ่งแรกนะครับ สุดท้ายทางด้านอาร์เตต้าบอกว่าแต่ผลเสมอในนัด
And if you don't going to defend your box the way you should in the two goals that we concede,
นี้ก็ต้องยก เครดิตให้กับเวสต์แฮมด้วยครับ เกม ที่ลอนดอนสเต
uh, then you have to do many more things much better for longer periods in the match.
เดียมครับกาเบรียลเช ซุสกับมาร์ ตินโอเดกาด
And then there
ทำประตูให้ไอ้ปืนใหญ่ขึ้นนำ สองศูนย์ ตั้งแต่ สิบ นาทีแรกครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับอาร์เซนอลไม่สามารถรักษาความได้เปรียบเอาไว้ได้เหมือนกับเกมที่พวกเขาก็นำลิเวอร์พูล สองศูนย์ แต่สุดท้ายก็โดนลิเวอร์พูลตีเสมอเป็น สองสอง เมื่อวานนี้ครับนาที สามสิบสาม เวสต์แฮมได้จุดโทษ แล้วก็ตีไข่แตกได้สำเร็จจากการสังหารจุดโทษของซาอิดเบนรามาเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยจริงๆอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะขยับนำห่างเป็น สามหนึ่ง ได้แล้วนะครับ พวกเขามาได้จุดโทษเหมือนกันครับ แต่กลายเป็นว่าบูกาโยซาก้ายิงจุดโทษหลุดข้างเสาออกไปอย่างเหลือเชื่อครับ พออาร์เซนอลไม่ได้ประตู สามหนึ่ง ก็โดนเวสต์แฮมมาตามตีเสมอเป็น สองสอง หลังจากนั้นอีกเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นครับ เวสต์แฮมได้ประตูตีเสมอจากยารอดโบเว่น และช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับแม้ว่าอาร์เซนอลจะพยายามครองบอลบุกใส่เวสต์แฮมเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้ครับจบเกมด้วยการเสมอกันไป สองสอง นี่เป็นช็อตที่บุกุโยซาก้าแปเน้นๆแต่บอลหลุดเสาออกไปพอสมควรนะครับโดยลูคัสฟาเบียนสกี้นะก็พุ่งไปถูกทางแต่ถ้าเกิดเข้ากรอบก็ยังไม่รู้ว่าจะเซฟได้หรือเปล่าครับ อาร์เซนอลก่อนหน้านี้คือก่อนหน้าที่จะเสมอลิเวอร์พูลและเสมอเวสต์แฮมสกอร์ สองสอง ติดกันมาสองนัดเนี่ย หลังจากที่พวกเขาแพ้แมนซิตี้คาบ้านตัวเองหนึ่งประตูต่อสามตั้งแต่สิบห้ากุมภาพันธ์อาร์เซนอลชนะในเกมพรีเมียร์ลีกมาเจ็ดนัดรวดเลยนะครับแต่สองนัดหลังเก็บได้เพียงแค่สองแต้มก็เสียหายเยอะเลยทีเดียวครับ ก็ทำให้ถึงเวลานี้อาร์เซนอลก็นำแมนซิตี้สี่แต้มแต่เล่นมากกว่าหนึ่งเกมและต้องไม่ลืมว่าคืนวันพุธกลางสัปดาห์หน้ายี่สิบหกกุมภาพันธ์อาร์เซนอลต้องไปเยือนแมนซิตี้ที่เอทิฮัดสเตเดียมด้วยครับ ทางด้านเอริกเทนฮากเจ้านายใหญ่ของทีมปีศาจแดงครับหลังจากที่นำลูกทีมเขาบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สองประตูต่อศูนย์ก็เอ่ยปากชื่นชมลูกทีมว่าเล่นได้อย่างแข็งแกร่งครับจนเก็บสามคะแนนเต็มมาได้โดยเทนฮากบอกว่าลูกทีมของเขามีสมาธิและก็ความมุ่งมั่นตั้งแต่ต้นจนจบเกมครับนอกจากนั้นเทนฮากยังพูดถึงปัญหานักเตะบาดเจ็บโดยบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีกองหลังที่พร้อมลงสนามถึงเก้าคนแต่ตอนนี้เราเหลืออยู่เพียงแค่สี่คนเท่านั้นและเราก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมที่ยังต้องลงเล่นถึงสามรายการแต่เกมเมื่อคืนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถทำผลงานได้ดีกับผู้เล่นที่เหลืออยู่ครับโดยก็อย่างที่ทราบกันนะครับหลังจากที่สองหัวใจสำคัญในแนวรับอย่างลิซันโดรมาร์ติเนสกับราฟาเอล วารานเจ็บทั้งคู่ในเกมยูโรปาลีกเมื่อพฤหัสบดีที่แล้วที่พวกเขาเสมอกับเซบีย่า สองสอง เนี่ยเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นสถานการณ์สร้างวีรบุรุษเลยครับแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลฟแล้วก็ทำให้ทีมชนะไม่เสียประตูด้วยครับในขณะที่อันโตนี่ครับก็เป็นคนทำประตูแรกให้แมนเต็ดออกนำฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวนาที สามสิบสอง นี่เป็นประตูที่สี่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของอันโตนี่แต่เป็นประตูแรกที่เขาทำได้ในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยนะครับเพราะช่วงที่อันโตนี่ย้ายมาอยู่กับแมนเต็ดเนี่ยสามนัดแรกเขายิงทั้งในเกมที่แมนเต็ดเจออาร์เซนอลเจอแมนซิตี้และเจอเอเวอร์ตันหลังจากนั้นไม่ได้ยิงในพรีเมียร์ลีกมาอีกเลยครับตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วก็มายิงได้เมื่อวานนี้ จากนั้นในนาที เจ็ดสิบหก ครับอันโตนี่ก็ยังเป็นคนแอสซิสต์จ่ายให้เดียโก้ดาโลที่เมื่อคืนนี้ลงสนามเป็นแบ็กซ้ายนะครับโดยวันวิสก้ายืนเป็นแบ็กขวาเนี่ยก็เติมเกมบุกขึ้นมาแล้วก็หลุดเข้าไปยิงสวนตัวของกิโลนาบาสนายทวารจอมเก๋าของฟอเรสต์เข้าไปได้ก็เป็นประตูปิดท้ายครับช่วยให้แมนเต็ด ที่ตอนแรกหลายๆคนก็อดเป็นห่วงนะครับว่าไม่มีมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยจะหาใครมาช่วยยิงประตูก็เนี่ยแหละครับได้อันโตนี่กับดาโลทำคนละประตูครับบุกไปชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ แล้วก็อย่างที่ได้บอกนะครับแม็กควายกับลินเดเลิฟเนี่ยยืนเป็นประการตัวกลางร่วมกันแล้วก็ทำผลงานได้ดีก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับทั้งสองคนแล้วก็ต่อทีมแมนยูไนเต็ดในภาพรวมทั้งหมดก่อนที่คืนวันพฤหัสบดีนี้พวกเขาต้องบุกไปเยือนเซบีย่าในเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สองคือเสมอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาเมื่อพฤหัสบดีที่แล้ว สองสอง ก็เท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องบุกไปชนะเซบีย่าให้ได้สถานเดียวเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป มาดูตารางรวมคะแนนของพรีเมียร์ลีกล่าสุดครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับอาร์เซนอลตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเหลือคะแนนนำแมนซิตี้สี่แต้มเท่านั้นโดยเล่นมากกว่าหนึ่งเกมตอนนี้อาร์เซนอลเหลือเจ็ดนัดสุดท้ายของฤดูกาลไม่มีรายการอื่นๆมาให้ห่วงหน้าพะวงหลังนะครับส่วนแมนซิตี้ยังเหลือโปรแกรมในพรีเมียร์ลีกแปดนัดและในกลางสัปดาห์นี้แมนซิตี้ยังต้องลงเล่นนัดที่สองรอบก่อนรองแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นวันเสาร์นี้แมนซิตี้ยังต้องลงเล่น เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเรียกว่ายังมีศึกหลายด้านอยู่สำหรับแมนซิตี้แต่พวกเขาชนะใน พรีเมียร์ลีกมาหกนัดติดต่อกันแล้วแล้วก็ชนะในทุกรายการมาสิบนัดรวดแล้วครับสำหรับแมนซิตี้ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดครับหลังจากนิวคาสเซิลรวมถึงสเปอร์แพ้เมื่อวันเสาร์พอเมื่อคืนแมนยูไนเต็ดชนะพวกเขาก็เลยแซงนิวคาสเซิลกลับขึ้นไปอยู่ในอันดับสามของตารางอีกครั้งครับเล่นสามสิบนัดเท่ากันนะครับแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดห้าสิบเก้าคะแนนนำนิวคาสเซิลสามแต้มส่วนในกลุ่มครึ่งล่างของตารางครับเวสต์แฮมได้หนึ่งแต้มสำคัญสำหรับพวกเขาแต่ก็ยังอยู่ในอันดับสิบห้าอันดับหกจากท้ายของตารางนะครับมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นสี่คะแนนโดยสามทีมท้ายตารางตอนนี้ก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เลสเตอร์แล้วก็ซัมตันอย่างที่เห็นแล้วครับในขณะที่เวสต์แฮมเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นทีมจากกรุงลอนดอนทีมแรกในฤดูกาลนี้ที่เล่นในบ้านตัวเองแล้วไม่แพ้อาร์เซนอลเพราะก่อนหน้านี้อาร์เซนอลบุกไปชนะได้ทั้งคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ดสเปอร์เชลซีไปจนถึงฟูลแลมโดยที่ชนะเกมศูนย์มาทั้งหมดนะครับเวสต์แฮมเป็นทีมลอนดอนทีมแรกที่เล่นในบ้านแล้วก็ยิงประตูอาร์เซนอลได้แล้วก็ไม่แพ้ครับคืนนี้ยังมีเกมพรีเมียร์ลีกนัดมันเดย์ไนท์อีกหนึ่งคู่ครับลิเวอร์พูลที่ตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางนะครับคะแนนห่างจากกลุ่ม top four เพื่อจะได้สิทธิ์เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าอยู่ห่างพอสมควรเลยครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนลีดส์ที่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องดิ้นรนเพื่อการอยู่รอดลีดส์อยู่อันดับสิบหกอันดับห้าจากท้ายของตารางเยอร์เกนคล็อปเจ้านายใหญ่ของทีมหงแดงจะยังไม่มีเซฟานไบเซติชกับนาบีเกตาที่บาดเจ็บอยู่ทั้งคู่แต่ก็จะได้ลุยส์ดิอาสครับปีกโคลัมเบียที่ก่อนหน้านี้เจ็บยาวมาตั้งแต่ ปีที่ผ่านมานะครับกลับคืนสู่ทีมแต่ข่าวบอกว่าก็คงจะนั่งเป็นตัวสำรองก่อนเลยครับสามประสานในแนวรุกครับก็จะใช้โมเมดซาร่าโคดิกาโปแล้วก็ดาวินนูนเยสโดยที่ดิโก้โชต้ากับโรเบโตฟิมิโน คนหม่ง ตีเสมออาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์เศษๆก่อนหน้านี้ก็มีสิทธิ์จะเป็นตัวสอดแทรกลงสนามลิเวอร์พูลไม่น่าเชื่อนะครับไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดต่อกันแล้วครับรวมในทุกรายการเป็นการเสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม นัดนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับเพื่อรักษาความหวังในการไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปฤดูกาลหน้าคือถ้าไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังมียูโรปาลีกกับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกให้ได้สิทธิ์อยู่นะครับ นอกจากนั้นครับก็จะเป็นการล้างแค้นด้วยนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ลีดส์เป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่บุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์มาในครึ่งฤดูกาลแรกของ ฤดูกาลนี้มาแล้วนะครับต้องดูว่าคืนนี้เกมจะจบอย่างไรครับ จากแวดวงฟุตบอลอังกฤษครับไปต่อกันที่ซีเกมส์นับถอยหลังนี่ก็เหลือเวลาอีกแค่ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับเดี๋ยวการแข่งขันซีเกมส์ก็จะเปิดฉากขึ้นแล้วทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับล่าสุดครับเปิดเผย ยี่สิบเก้า ขุนพลในเบื้องต้นนะครับออกมาครับกับภารกิจการลุ้นคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายในซีเกมส์ครั้งนี้ให้ได้หลังจากที่เราไม่ได้มาใน สอง ครั้งหลังสุดติดต่อกันแล้วครับวันนี้ครับสมาคมที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการเปิดเผยกำหนดการเก็บตัวฝึกซ้อมทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาพร้อมประกาศรายชื่อขุนพลช้างศึกเบื้องต้นจำนวน ยี่สิบเก้า คนออกมาครับมีชื่อของริฟานดอเลาะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เอ็นข้อเท้าฉีกไม่ได้ร่วมทีมแน่ๆที่เหลือเป็นแกนหลักจากชุดอันดับสี่โดฮาคัพนำโดยโจนาธานเข็มดีจากราชบุรี เอฟ ซี ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือทรงชัยทองฉ่ำฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์และชานรงค์พรหมศรีแก้วทั้งสามคนนี้จากชลบุรี เอฟ ซี นอกจากนั้นก็มีเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์จากเชียงรายยูไนเต็ดรวมไปถึง ลีออนพิชยะเจมส์และอภิสิทธิ์แสนศรีคำม่วนจากหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ด้วยครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีแข้งจากต่างแดนอย่างอาชิตพลคีรีรมจาก เอฟ ซี อัลส์บวกและชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชจากเอสโตริลปราเอีย ซึ่งได้เหรียญเงินซีเกมส์เมื่อปีก่อนที่เวียดนามด้วยนะครับสำหรับนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็จะเดินทางมารายงานตัวในวันที่ ยี่สิบ เมษายนอีก สาม วันข้างหน้านี้นะครับเพื่อตรวจร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยและจะเดินทางไปยัง ศูนย์พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีครับจากนั้นก็จะมีการคัดเลือกนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งคือจาก ยี่สิบเก้า รายชื่อเนี่ยนะครับก็จะตัดให้เหลือ ยี่สิบ คนเพื่อที่จะเดินทางไปประเทศกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเพราะว่าทีมไทยจะประเดิมสนามนัดแรกฟุตบอลชายในซีเกมส์ครั้งนี้วันที่ สามสิบ เมษายนเราจะพบกับสิงคโปร์ที่ปรินซ์สเตเดียมในเวลา สิบหกนาฬิกาเวลากัมพูชาเวลาไทยตรงกันครับ และที่บริเวณสนามราชมังคลากีฬาสถานครับที่เห็นอยู่นี้นะครับวันนี้ครับมีการจัดวิ่งคบเพลิงซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์โดยมิสเตอร์ฮอสรุนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาและกรรมการผู้จัดการแข่งขันซีเกมส์เป็นประธานร่วมกับพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยมีผู้เข้าร่วมประมาณหกร้อยคนทั้งนักกีฬาซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์รวมถึงประชาชนทั่วไป โดยหนึ่งในนักวิ่งคบเพลิงซีเกมส์ครั้งนี้ก็มีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย รวมอยู่ด้วยนะครับก็วิ่งระยะหนึ่งร้อยเมตรแต่ก็ไม่ได้วิ่งเหมือนวิ่งแข่งร้อยเมตรเอาแบบความเร็วนะครับก็วิ่งเหยาะๆไปเรื่อยๆเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเมตรก่อนจะมอบให้กับนักกีฬาคนอื่นๆวิ่งต่อจนครบสามกิโลเมตรครับด้วยไฟคบเพลิงนี้ก็จะส่งต่อไปที่ประเทศเมียนมาก่อนที่จะไปที่กัมพูชานะครับและกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสองก็จะมีพิธีเปิดที่กรุงพนมเปญ กัมพูชาในวันที่ห้าพฤษภาคมและก็มีพิธีปิดเสร็จสิ้นก็คือในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับกรุงพนมเปญครับเมืองหลวงของประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งนี้ครับ ส่วน ให้เห็นบรรยากาศที่ลานอเนกประสงค์กกท.มีการจัดงาน เอช โฟร์ เอช Heart for Heroes รวมพลังไทยส่งใจไปซีเกมส์เพื่อสร้างกระแสการเชียร์นักกีฬาไทยในซีเกมส์ที่กัมพูชาก็มีผู้ว่าก้องศักดิ์ไป ร่วมให้ข้อมูลต่างๆในงานนี้ด้วยนะครับกกท.ก็ร่วมกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินำสามนักกีฬามาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อพร้อมเชิญชวนให้แฟนกีฬาชาวไทยส่งสติ๊กเกอร์และข้อความให้กำลังใจนักกีฬาผ่านออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช โฟร์ เอช ที เอช ดอท คอม และกิจกรรมออฟไลน์จัดที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งและก็ที่สวนสาธารณะต่างๆทั้งหมดจำนวนห้าครั้งสำหรับซีเกมส์ครั้งนี้ครับกองทุนก็ยังใช้ระเบียบเดิมในการมอบเงินรางวัลให้นักกีฬาที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ก็จะได้ สามแสน บาทเหรียญเงิน หนึ่งแสน บาทอ่าเหรียญเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหรียญทอง สามแสน นะครับก็ลดไปครึ่งหนึ่งเหรียญเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและเหรียญทองแดงก็ลดไปครึ่งหนึ่งครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ คราวนี้เราลงไปที่จังหวัดสงขลาครับวอลเลย์บอลชายหาด เอ วี ซี Beach Tour สมิหลาโอเพ่นครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ชายหาดสมิหลาก็ปิดฉากวันสุดท้ายรอบชิงในวันนี้แล้วนะครับหนุ่มชายหาดไทยเราคว้ารองแชมป์ได้ครับนั่นก็คือการแข่งขันในวันสุดท้ายวันนี้นะครับนักตบลูกยางชายหาดไทยเราเข้าชิงชนะเลิศในประเภททีมชายครับทีมไทยหนึ่งคือยูพิทักษ์ทิพย์จันทร์กับตั้มปรวิทย์เตาวโตนักกีฬาชุดซีเกมส์ที่กัมพูชาโดยในรอบชิงเนี่ยยูกับตั้มสู้ความแข็งแกร่งของคู่จีนหนึ่งไม่ไหวนะครับพ่ายไปสองเซตรวดคู่จีนก็คือคู่สีแดงชุดสีแดงเนี่ยนะครับไทยเราพ่ายไป สิบสอง ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบ ยี่สิบสอง แหมเซตสองนี่น่าเสียดายมาก เกือบจะได้ไปยื้อในเซตที่สามเลยครับ ขณะที่ทีมหญิงทีมไทยหนึ่งครับ เบรฟ ไบรท์ รำไพพริษนุ่มวงกับธารวดีนราพรรพัฒน์ก็เสื้อสีแดงนะครับ ชิงอันดับสาม แต่ก็สู้ความแข็งแกร่งของนักกีฬาจากวานูอาตูไม่ไหวครับ เราแพ้ไป สอง เซตรวดก็สกอร์ก็เบียดเบียดสูสีนะครับ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ทำให้ทีมหญิงไทยหนึ่งคว้าอันดับสี่ไปครองพร้อมกับได้คะแนนสะสมโลก สองร้อยยี่สิบสี่ คะแนนครับ และเงินรางวัล หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนวานูอาตูก็ได้ไป สองร้อยห้าสิบหก คะแนน เงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ สาวไทยเราก็ต้องบอกว่าพยายามเต็มที่แล้วครับ ปกติ สอง คนนี้ไม่ได้คู่กันนะครับ แต่เพราะว่าคู่เดิมของไบรท์เนี่ยบาดเจ็บก่อนแข่งไม่กี่วันอย่างที่เรารายงานข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ ส่วนที่ต้องบอกว่า คะแนนสะสมเนี่ยเพราะว่าไบรท์กำลังเก็บคะแนนลุ้นไปโอลิมปิกเกมส์ในปีหน้าอยู่ด้วยนั่นเองครับ และหลังจากนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน ก็จะเป็นการแข่งขัน World Beach Pro Tour ที่ หาดปากบาราจังหวัดสตูลก็เป็นรายการต่อเนื่องอีกหนึ่งรายการครับ คราวนี้เรามาที่รายการเล็กๆก็เรียกว่าชุมชนท้องถิ่นหมู่บ้านเตะกันนะครับ ฉลองสงกรานต์เตะกันมาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วมาสิ้นสุดรอบชิงชนะเลิศสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รายการนี้ชื่อฟุตบอลหนองนกไข่ครับครับ ก็นำโดยกำนันอิทธิพลปุจฉาการ งานนี้เป็นการฉลองสงกรานต์ต้านยาเสพติดที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครก็เป็นกิจกรรมให้พี่น้องชาวบ้านชาวชุมชนนะครับ ได้มาร่วมลงสนามแข่งขัน หลายๆคนก็มาเป็นกองเชียร์กันครับ กิจกรรมประจำปีของอบต.หนองนกไข่ที่หวังให้เยาวชนและชาวหนองนกไข่ได้มารวมตัวกันทำกิจกรรมผ่านกีฬาฟุตบอลเพื่อสุขภาพของตนเอง แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติด นักเตะก็เป็นเยาวชนส่วนกองเชียร์ก็เป็นผู้ปกครองชาวบ้านหนองนกไข่ ปีนี้ทีมแชมป์เป็นทีมหมู่สี่รองแชมป์หมู่หนึ่งอันดับสามหมู่แปดทีมมารยาทยอดเยี่ยมคือหมู่ห้าและหมู่เจ็ดครับ ครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะนะครับ ก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยครับ สวัสดีครับ